รวมกันไปเที่ยววัดกัน คันที่หนึ่งเพนเพลินพิษ โมที่หนึ่งคันที่หนึ่งสองพันสี่หนึ่งสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทคันที่สองรุ่งอรุณหารมนตรีสองพันเจ็ดสิบบาทคันที่สามสัญญาพุทธรพระสร้างพร้อมด้วยเจ๊ใหญ่อุดมสุขคณะสองพันสี่ร้อยสามสิบห้าบาท คันที่ขออภัยคันที่สี่ หินพร้อมด้วยคณะพร้อมด้วยเพื่อนในรถได้สองพัน ยี่สิบบาท คันที่ห้าของอาจารย์ลำดับ โอ้ลำดับที่สี่จากรัฐบาลไม่ได้พนมเกียรติ นะโมห้า ได้หนึ่งพัน เก้าร้อย สิบสี่บาท รถตู้คณะคุณโยมยุกยิกหลายๆคณะขออภัย สี่พันเจ็ดสิบเอ็ดบาท รวมเป็นได้เงินหนึ่งหมื่น สี่พันหกร้อย ห้าสิบหกบาทสา ธุ หกห้าหกมาจดไว้ เอาวางใส่พานสตังค์ แล้วให้ตัวแทนเข้าไปถวายปัจจัย หลวงพ่อพระอาจารย์เจ้าว่าจับกันรวมกันแล้วก็สาธุพร้อมกัน อ้าวเอาโนเกียไอโฟนพนมมือไร้สายอ้าวสาธุพร้อมกันเอาสา ธุ เรียบร้อยอ่ะ แต่ถ้าถ้าพระอาจารย์เราเตรียมสูตรยาวกว่านี้กลัวไม่พอข้าววัด นิมนต์อาจารย์
ก็ขอ
หน้าที่
อนุโมทนา กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นต้นศรัทธา น้อมนำเอาเทียนพรรษาพร้อมทั้งของบริวารและจตุปัจจัยมาถวาย แด่หมู่แห่งภิกษุสงฆ์วัดหน้าต่างในแล้วก็อนุโมทนากับพระอาจารย์พระครูสมุบุญมาผู้เป็นต้นศรัทธาที่ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาร่วมกันถวายเทียนพรรษาและของบริวารรวมทั้งจตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย ก็ปัจจัยที่พระสงฆ์รับหมดแล้วในวันนี้วันนี้ก็ต้องขออภัยสถานที่ไม่พร้อมมาเพิ่งบูรณะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งจะเปิดใช้วันนี้ยังไม่เสร็จดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขอเรียนให้ทราบว่าปัจจัยที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้ก็คงจะเป็นปัจจัยที่บูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาหลังนี้เพื่อที่จะได้ประโยชน์แก่หมู่แห่งพระสงฆ์และญาติโยมพุทธบริษัทที่มาใช้ศาลาหลังนี้ประกอบศาสนพิธีในทาง พระพุทธศาสน ขอขออานิสงส์ผลบุญกุศลทั้งหมดทั้งปวงที่ท่านทั้งหลายมีศรัทธาทำแล้วในวันนี้ จงเป็นพระปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากความทุกข์มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีศีลมีธรรมเจริญในธรรมคิดสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สมความปรารถนาในความปรารถนานั้นจงทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ตอนนี้ก็ตั้งจิตกรวดน้ำอธิษฐานอุทิศบุญของโยมตามปรารถนา ยะถา วาริวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะ เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตติตังตุมหัง ขิปปเมวะสเมสโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถา มณิโชติลโสยถา วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตลายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังวุธาปจายโน จตารโอ ธรรมา วะทันติอายุวันโนสุขัง พลังรัตนาตยานุภาเว นรัตนาตยเต ชะสาธุขโรคภยาเวลาโสกาสาตุจุปัทวา เน กาอันตรายาปิวินาสันโนเสสโต ชยสิริธนังลาภังโส ทิภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ คังโอ ทีจยสวะสตวะสาจายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา ภาเว นัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัง